สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันกับ Kru Fern อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันในส่วนของวันนี้นะคะ Kru Fern ก็จะมีกิจกรรมนะคะ อ่านเขียนก่อนเรียน 10 นาทีนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ร่วมกิจกรรมกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีอยู่ว่าคุณครูก็จะมีสื่อนะคะ มาให้นักเรียนอ่านนะคะ 10 นาทีก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันเลยนะคะ หมีใหญ่ไม่มีเขา ส่วนแมงเม่าไม่มีขน เมาคลีนี้คือคนอยู่ปะปนกับพวกหมี เสือดำเป็นเจ้าป่า มันทำท่ารักเมาคลี เรื่องเล่าดูเข้าที นิทานนี้มีเค้าจริง เดี๋ยวอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ใครที่อ่านยังไม่ได้ เด็กๆอ่านตาม Kru Fern ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่อ่านได้แล้ว เด็กๆอ่านไปพร้อมกันกับ Kru Fern เลยนะคะ หมีใหญ่ไม่มีเขา ส่วนแมงเม่าไม่มีขน เมาคลีนี้คือคนอยู่ปะปนกับพวกหมี เสือดำเป็นเจ้าป่า มันทำท่ารักเมาคลี เรื่องเล่าดูเข้าที นิทานนี้มีเค้าจริง เด็กๆขาเด็กๆก็อ่านในส่วนของสื่อนะคะที่เฟิร์นเอามาให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ ทุกๆวิชานะคะครูก็จะมีสื่อนะคะน่ารักน่ารักนะคะมาเพื่อที่จะพัฒนาการอ่านของนักเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะในทุกๆวันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคกันนะคะ ว่าประโยคเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วคำนะคะที่เราเรียกว่าประโยคนะคะมันมีส่วนประกอบอะไรและมีคำที่มีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าในส่วนของใบงานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียงประโยคนะคะ เรียงคำให้เป็นประโยค เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก่อนที่เด็กๆจะไปเรียงนะคะ เด็กๆหลายคนเห็นใบงานแล้ว เด็กๆก็สามารถทำได้เลย แต่ Kru Fern อยากจะให้น้องๆนะคะ ดูคลิปวิดีโอประกอบก่อนนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มเติมความเข้าใจว่าประโยคหมายถึงอะไร และทำไมถึงต้องมีประโยค โอเคนะคะ ไปดูวิดีโอที่ Kru Fern ตั้งใจทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ คนเก่งลองบอกสิคะว่าพลอยกำลังทำอะไรอยู่ ใช่แล้วค่ะพลอยอ่านหนังสือ น้องๆรู้ไหมคะ ว่าคำพูดที่น้องๆบอกว่าพลอยอ่านหนังสือ เรียกว่าอะไร มาดูเฉลยกันเลยนะคะ พลอยอ่านหนังสือก็คือประโยคนั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าประโยคคืออะไร และมีลักษณะอย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลย ประโยคก็คือกลุ่มคำที่นำมาเรียงแล้วได้ใจความสมบูรณ์ บอกให้รู้ว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน จากประโยคที่ว่าพลอยอ่านหนังสือ คนเก่งลองบอกสิคะ ว่าใครในประโยคนี้ คือใคร เก่งมากค่ะ ใครในประโยคนี้ก็คือพลอย แล้วทำอะไรในประโยคที่ว่าพลอยอ่านหนังสืออยู่ตรงไหนนะ หาเจอกันหรือเปล่าคะ และส่วนที่บอกว่าทำอะไร ก็คือ อ่านหนังสือ คนเก่งหาทีสิคะว่า ส่วนที่บอกว่า ที่ไหน อยู่ตรงไหนเอ่ย มาดูเฉลยกันนะคะ ส่วนที่บอกว่า ที่ไหน ได้แก่ ในห้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมกันนะคะ พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน ส่วนที่บอกว่าใคร คือพ่อ ส่วนที่บอกว่าทำอะไร คือล้างรถ ส่วนที่บอกว่าที่ไหน คือ อยู่หน้าบ้าน แม่ซื้อกับข้าวที่ตลาด ส่วนที่บอกว่าใคร คือแม่ ส่วนที่บอกว่าทำอะไร คือซื้อกับข้าว ส่วนที่บอกว่าที่ไหน คือที่ตลาด เด็กๆเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก ครูการดาพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลอง คราวนี้เราลองมาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อวัดความเข้าใจกันนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนเพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆเรียงคำต่อไปนี้ลงในตารางเพื่อให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน นั่งอ่านหนังสือ พลอย ในห้องนั่งเล่น พลอยนั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่น แม่ที่ตลาด ซื้อกับข้าว แม่ซื้อกับข้าวที่ตลาด เล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก เด็กๆ เด็กๆ ครูการดา ที่ท้องฟ้าจำลอง พานักเรียนไปทัศนศึกษา ครูการดาพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลอง พ่อล้างรถอยู่หน้าบ้าน ส่วนที่บอกใคร คือพ่อ ทำอะไร คือล้างรถ และที่ไหน คืออยู่หน้าบ้าน พลอยนั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่น ส่วนที่บอกใคร คือพลอย ทำอะไร คืออ่านหนังสือ และที่ไหน คือในห้องนั่งเล่น แม่ซื้อกับข้าวที่ตลาด ส่วนที่บอกใคร คือแม่ ทำอะไร คือซื้อกับข้าว และที่ไหน คือที่ตลาด เด็กๆเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก ส่วนที่บอกใคร คือเด็กๆ ทำอะไร คือเล่นเครื่องเล่น และที่ไหน คือที่สวนสนุก ครูการดาพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลอง ส่วนที่บอกใคร คือครูการดา ทำอะไร คือพานักเรียนไปทัศนศึกษา และที่ไหน คือที่ท้องฟ้าจำลอง ทำกิจกรรมสนุกๆแล้ว เรามาดูเรื่องประโยคกันต่อนะคะ ประโยคนั้นแบ่งออกได้เป็นสองแบบ คือประโยคสองส่วน และประโยคสามส่วน เรามาทำความรู้จักกับประโยคสองส่วนกันก่อนนะคะ ประโยคสองส่วนคือ ประโยคที่มีแต่ภาคประธานและกริยา โดยไม่ต้องมีกรรมมารับค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคสองส่วนเพื่อความเข้าใจกันนะคะ แก้วแตก ประธาน คือแก้ว กริยา คือแตก หน้าต่างเปิด ประธาน คือหน้าต่าง กริยา คือเปิด น้องนอน ประธาน คือน้อง กริยา คือนอน พลอยร้องไห้ ประธาน คือพลอย กริยา คือร้องไห้ ปลาว่ายน้ำ ประธาน คือปลา กริยา คือว่ายน้ำ รู้จักประโยคสองส่วนแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกสนุกกันนะคะ จงเลือกประโยคที่เป็นประโยคสองส่วน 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 เล่นเกมสนุกสนุกแล้ว เรามาดูประโยคสามส่วนกันนะคะ ประโยคสามส่วนคือ ประโยค ที่มีประธาน กริยา และกรรมมารับกริยา เราลองมาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจกันนะคะ ชาวนาปลูกข้าว ประธาน คือชาวนา กริยา คือปลูก กรรม คือข้าว นกเงือกกกไข่ ประธาน คือนกเงือก กริยา คือกก กรรม คือไข่ พลอยอ่านหนังสือ ประธานคือพลอย กริยาคืออ่าน กรรมคือหนังสือ พัดกินขนม ประธานคือพัด กริยาคือกิน กรรมคือขนม ฉันถูบ้าน ประธานคือฉัน กริยาคือถู กรรมคือบ้าน รู้จักประโยคสามส่วนกันแล้ว ก็มาเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ จงเลือกประโยคที่มีส่วนกรรมประกอบอยู่ในประโยค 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 จงเลือกประโยคที่มีส่วนกรรมประกอบอยู่ในประโยค
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ประโยคที่สมบูรณ์มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ใคร ทำอะไร ที่ไหน ประโยคสองส่วนมีส่วนประกอบใดบ้าง ประธานและกริยา ประโยคสามส่วนมีส่วนประกอบใดบ้าง ประธาน กริยา กรรม ประโยคในข้อใดเป็นประโยคสองส่วน หน้าต่างเปิด ประโยคในข้อใดเป็นประโยคสามส่วน พัดกินขนม
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอจบแล้ว เด็กๆมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับประโยคไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็จะรู้แล้วนะคะว่าประโยคคืออะไร และประโยคนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะต้องประกอบไปด้วยประธานนะคะ กริยา หรืออาจจะมีกรรมนะคะเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เด็กๆจะแต่งประโยคหรือว่าเรียงประโยค เด็กๆจะต้องรู้จักประธานและกริยาก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เด็กๆลงมือทำแบบฝึกหัดนี้ได้เลย จากนั้นเมื่อเด็กๆทำถูก ทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆตรวจสอบนะคะ ให้ถูกต้อง จากนั้นเด็กๆถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์เพื่อที่จะให้ Kru Fern นะคะ ตรวจสอบความถูกต้องให้นะคะ ในส่วนของวันนี้วิชาภาษาไทยในตอนเช้า Kru Fern ก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ หากเด็กๆสงสัย เด็กๆสามารถสอบถาม Kru Fern เข้ามาทางกลุ่มไลน์ได้ตลอดนะคะสำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วมาเจอกันใหม่ในอีกวิชาหนึ่งช่วงบ่ายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เด็กๆสามารถพักได้ตามอัธยาศัยเลย อย่าลืมรับประทานอาหารเที่ยง ก่อนที่จะมารอเรียนกับ Kru Fern ในช่วงบ่ายนะคะสำหรับวันนี้ Kru Fern ไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ